จับตาแคปชั่น คุณแม่สุดลมโชย แม่ของโตโน่ลงรูปลูกชายรัวๆกับการกลับมาโสดอีกครั้งของนักร้องหนุ่ม tono pakin ที่เลิกรากับนางเอกสาว nychaa ที่ถึงทั้งคู่จะไม่ได้ออกมาบอกรายละเอียดแต่ก็เป็นข่าวร้อนประเด็นดังอยู่หลายวันที่คนก็รับรู้ได้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร และแน่นอนว่าเมื่อทั้งคู่เคลื่อนไหวอะไรในตอนนี้ก็มีแต่คนจับตามองโดยเฉพาะ tono pakin ที่คนอยากฟังจากปากมากที่สุดซึ่งตอนนี้โตโน่กำลังไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้กับครอบครัวและก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวต่างๆผ่านคนรอบข้างทั้งน้องสาวและคุณแม่ อย่างคุณแม่สุดลมโชยที่ทริปนี้ยังลงรูปปกติโดยเฉพาะรูปกับลูกๆโตโน่ต้องตาซึ่งแน่นอนว่าแคปชั่นของคุณแม่สุดลมโชยในแต่ละโพสต์คนก็จับตาเพียงแต่ว่าคุณแม่ไม่ได้โพสต์ดราม่าหรือพูดถึงลูกชายเช่นตื่นตาตื่นใจบ้านเมืองเขาก็สวยงามและสะอาดมากและไหว้พระขอพร และแน่นอนว่าถึงอย่างไรในเวลานี้คนที่อยู่ข้างๆโตโน่อย่างจริงใจก็เป็นคนในครอบครัวนั่นเอง